มาปฏิบัติธรรมด้วยกิเลสเลยค่ะอยากได้อยากมีตอนนั้นอยากกลับบ้านเลยคือรู้สึกว่าไม่โอเค เริ่มรู้แล้วว่าเออต่อไปเราไม่ได้อยากได้อะไรนี่นาชีวิตจริงๆมันก็แค่คุณมาทำความดีอะ ก่อนหน้านี้ขอมาตลอดด้วยกิเลสพอมาถึงจุดนึงมันจะเข้าใจเลยว่า ไม่ต้องขออะไรหรอกถ้าเราปฏิบัติธรรมอะทุกอย่างมันจะเข้ามาหาเราเอง สวัสดีค่ะชื่อทรายนะคะชื่อจริงชื่อจันจิราสัมพันธมาศนะคะปัจจุบันนี้ก็คือทำหลายอาชีพค่ะเป็นทำงานบริษัทยามีร้านสักคิ้วเป็นของตัวเองแล้วก็มีขายออนไลน์ด้วยนะคะ จริงๆจุดเริ่มต้นนะคะตอนที่มาที่เนี่ยไม่ได้มาด้วยความศรัทธาค่ะมาด้วยว่าเพื่อนเนี่ย มีน้ามาที่นี่ปฏิบัติธรรมแล้วชีวิตน้าเปลี่ยนไปเพื่อนก็โทรมาเม้าท์มอยว่า ทรายที่นี่ดีนะมาปฏิบัติธรรมชีวิตมันเปลี่ยนเลยนะอะไรเงี้ย เปลี่ยนในทางที่ดีก็คือหมายถึงมีเงินเพิ่มขึ้นมีธุรกิจที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเราตอนนั้นอายุสักยี่สิบสาม เราก็มองว่าโอเคถ้าชีวิตมันดีขึ้นก็อยากมาต้องยอมรับว่ามาปฏิบัติธรรมด้วยกิเลสเลยค่ะอยากได้อยากมี ถามว่าศรัทธาไหมอาจจะแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะตอนนั้นก็จองคอร์สกับเพื่อนเลยค่ะเจ็ดวันมารถตู้ของมูลนิธิที่นวมินทร์ใช่ไหมคะ มาปุ๊บตอนนั้นก็วันแรกจำได้ค่ะที่นั่งอยู่ ที่ที่ห้องปฏิบัติธรรมนะคะ ทุกอย่างมันช้าไปหมดเลย รู้สึกหงุดหงิดมากแบบว่าทุกอย่างช้าแล้วมีความปั่นป่วนในท้องเหมือนเราไม่ชินอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วในในใจเราอะด่าทุกคนที่เป็นวิทยากร <laughs> ทำไมพูดช้าจังทำไมเดินช้าจังตอนนั้นหงุดหงิดมากค่ะ แต่ด้วยความที่แบบอยากตอนนั้นอยากกลับบ้านเลยคือรู้สึกว่าไม่โอเคมันมันไม่แมทกับเราเลยเราเป็นคนพูดไวทำไวคิดไว แล้วพอมาที่นี่ฝึกให้ช้าทั้งหมดเลยจะเดินจะกินข้าวจะอะไรช้าหมด มันไม่ได้ แต่ด้วยความโชคร้ายในความโชคดีมั้งคะที่มารถตู้ของมูลนิธิก็กลับบ้านไม่ได้ <laughs> เพราะว่าที่นี่ก็ไม่ได้มีรถเมล์หรือแท็กซี่วิ่งผ่านนะคะด้วยความที่มาอยู่ในสวนแบบนี้ ก็เลยอดทนนะคะจำเป็นต้องอยู่ให้ครบเจ็ดวันตอนนั้น จำได้ว่าปรับตัวได้ประมาณวันที่ห้าเริ่มรู้สึกดีขึ้นแต่เจ็ดวันนั้นก็คือไม่ถ่ายนะคะเออไม่ถ่ายเลยรู้สึกว่าปกติเป็นระบบขับถ่ายดีแต่คือมันมีความเครียดอยู่ภายใน แต่คือเริ่มผ่อนคลายขึ้นในวันที่ห้า แล้วแม่ชีก็คือบอกว่าถ้าเราปฏิบัติจริงปฏิบัติชอบเนี่ยที่เนี่ย พระแม่วิสาขาศักดิ์สิทธิ์นะ ให้ขอพรได้หนึ่งข้อนะไอเรามาด้านนี้อยู่แล้วไงตั้งใจมาด้วยความอยากได้อยู่แล้วเราก็ไปเลยค่ะ ไปขอพระแม่วิสาขาตอนนั้นขอเรื่องงานนะคะบอกว่าเนี่ยถ้า ถ้ามันมันมีมีอยู่จริงเออหนูขอให้แบบเออเรื่องงานแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องบอกว่าเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานกันแล้วกันค่ะ กลับไปไม่ถึงสามเดือนค่ะมีเมลจากทางบริษัทส่งมาว่ายินดีด้วยคุณได้รับตำแหน่ง ใช่ค่ะตอนนั้นเราก็ตกใจ เอ๊ะมันบังเอิญไหมหรือมันมหัศจรรย์เกินไปไหมเพราะว่ามัน มันไม่มีวี่แววว่าเราจะได้ปรับตำแหน่งนะคะตอนนั้นเราก็ได้ปรับเราก็เลยมองว่าไม่รู้แหละแต่เราสัญญากับพระแม่วิสาขาไว้แล้วว่าจะกลับมาปฏิบัติธรรมอีกครั้งนึงถ้าเกิดขอพรนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงรอบสองก็มาอีกค่ะทีนี้มาถ้าภาษาบ้านๆก็มาแก้บนนะคะเพราะว่าเราก็ได้ปรับตำแหน่งแน่นอนปรับตำแหน่งเพิ่มเงินเดือนก็เพิ่มนะคะตอนนั้นก็รู้สึกว่าเอ้ยศักดิ์สิทธิ์จริงอะคุ้มอยู่ <laughs> คุ้มอยู่เจ็ดวัน ทีนี้ รอบที่สองเราก็มาค่ะอันนี้ก็ฟีลลิ่งเหมือนมาแก้บนแล้วก็มารอบนี้เริ่มรู้สึกศรัทธามันมากขึ้นแล้วไงมันไม่ใช่แค่เรื่องของอยากจะได้อย่างเดียวมันมีศรัทธาเข้ามาว่าที่นี่ของจริง ก็มาปฏิบัติธรรมค่ะบังเอิญว่าก็มีโอกาสได้เข้าพบแม่ชี ก็ปรึกษาเรื่องเรื่องชีวิตแม่ชีก็บอกมาคำหนึ่งว่า เออชีวิตหนูดีนะ หนูอยากได้บ้านหนูอยากได้รถหนูอยากได้อะไรในชีวิตหนูจะได้หมดเลยตอนนั้นเด็กอายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะคะยังไม่มีหรอกค่ะบ้านรถที่แม่ชีพูดนะคะแต่เราก็รู้สึกเฮ้ยจริงเหรอคะแม่ชีบอกได้หมด ยกเว้นเรื่องเดียวนะที่หนูมีปัญหาคือเรื่องความรัก เออเราก็อึ้งๆทำไมล่ะคะแม่แม่บอกว่า มันเป็นวิบากกรรมกับพ่อน่ะหนูไม่ชอบพ่อใช่ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นความลับของเราคนเดียวเลยแหละในโลกใบนี้หนูใช้คำนี้ได้เลยค่ะแต่ใช้คำนี้ได้เลยว่า ไม่มีใครรู้ว่าเราไม่ชอบพ่อตัวเองนะคะเพราะว่า ก่อนหน้านั้นน่ะพ่อกับแม่ตอนอายุสิบเก้าอ่ะพ่อกับแม่เขาทะเลาะกันแล้วพ่อก็โอเคมีปัญหาแล้วก็มีครอบครัวใหม่ เราก็เลยเหมือนเป็นรู้สึกว่า พ่อ พ่อหักหลังในความรู้สึกของเด็กคนหนึ่งนะคะก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบพ่อเลยจนเรียนจบก็เราไม่ไม่ค่อยโอเคกับพ่อค่ะลึกๆก็คือยังยังยังไม่ชอบพ่อตลอดเลยค่ะแต่เป็นก็ไม่ได้คุยกับใครไม่ได้พูดกับใครแต่แม่ชีรู้ แม่ชีบอกว่าถ้าหนูยังเป็นแบบนี้ชีวิตความรักหนูจะไม่โอเคเลยวิบากกรรมเรื่องนี้มันยิ่งใหญ่มากนะ พ่อเขาทำผิด ก็เรื่องของพ่อกรรมที่พ่อต้องรับก็เป็นหน้าที่ของพ่อส่วนเราหน้าที่ลูกเราจะเอากรรมพ่อมาผูกกับตัวเองทำไม มันไม่เกี่ยวกัน แม่ชีก็แนะนำว่าวิธีที่จะแก้กรรมนี้ได้คือขออโหสิกรรมพ่อนะ มีโอกาสไปกราบเท้าพ่อนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นกลับไปก็ยังไม่ค่อยยังไม่ทำทันทีหรอกค่ะมันเป็นความลึกๆว่ามันใช่เหรอมันจริงไหมเอ๊ะหรือยังไง แต่รอบสองต้องบอกก่อนนะคะว่าขอพรพระแม่วิสาขาไว้อีกนะคะ <laughs> อันนี้ขออนุญาตแบบว่าเออเป็นเรื่องส่วนตัวซึ่งต้องบอกว่ากลับไปก็สำเร็จเหมือนกัน อันนี้สำเร็จเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้พอกลับไปใช้ชีวิตจริงอะค่ะมันล้มเหลวเรื่องความรักซึ่งในชีวิต พอเริ่มอายุยี่สิบห้าปีจำได้ช่วงนั้นเป็นการเฮิร์ตสุดในชีวิตละ ถ้านับก็คือปฏิบัติยี่สิบสาม ยี่สิบสามเริ่มเข้ามาปฏิบัติธรรมยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าผิดหวังเรื่องความรักมากเลยถึงขนาดว่าเออเราไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วตอนนั้นนะคะก็กลับไปคิดคำที่แม่ชีเคยพูดไว้ว่าเรามีวิบากกรรมเรื่องความรักนะอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสก็อยากให้ไปขออโหสิกรรมพ่ออะไรเงี้ย สงกรานต์ปีนั้นนะคะจำได้เราก็กลับบ้านกลับต่างจังหวัดจากกรุงเทพอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นที่แม่ชีพูดอาจจะต้องลงมือทำแล้วแหละ กรรมของพ่อคือกรรมของพ่อเราจะไม่เอาตัวเราไปผูกกับกรรมนี้ด้วยนะคะก็เลยได้โอกาสวันสงกรานต์ก็ล้างเท้าพ่อกราบเท้าพ่อขออโหสิกรรม พ่อเขาก็ร้องไห้นะ <laughs> เขาก็มองว่าเขารู้มาตลอดนะว่าลูกอะไม่ค่อยโอเคกับเขาเลยเพราะเราไม่เข้าหาเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนั้นก็ถือว่าปลดล็อกนะคะ วิถีชีวิตก็ดำเนินมาเรื่อยๆค่ะจนรู้สึกว่าเออมันเริ่มคลี่คลายความรักที่เราว่ามันแย่มันค่อยๆคลี่คลายขึ้นเรื่อยๆถามว่ายังมีเศษกรรมนะในความรู้สึกเรื่องความรักอะค่ะมันเป็นสิ่งเดียวจริงๆในชีวิตที่เราสัมผัสได้เลยว่า เออเราเป็นคนเรียนจบไวเออเรียนจบปริญญาตรีไวทำงานประสบความสำเร็จอะไรทุกอย่าง work หมดค่ะการเงินในเรา work หมดแต่เราจะชอบมีปัญหาเรื่องความรักตลอด ซึ่งแต่ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีขึ้นมากๆนะคะ หลังจากรอบนั้นไปทีนี้เริ่มศรัทธามากขึ้นอีกเท่าตัวแล้วค่ะทีนี้รอบถัดไปที่มาเริ่มไม่ขออะไรละ เริ่มรู้แล้วว่าเออต่อไปเราไม่ได้อยากได้อะไรนี่นาชีวิตจริงๆมันก็แค่คุณมาทำความดีอะ เหมือนทุกอย่างมันเปิดทางให้เราหมดเลยค่ะ มันเหมือนความมหัศจรรย์นะคะในชีวิตอะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดจะทำอะ สมมติร้อยคนจะบอกว่าไม่โอเคหรอกไม่ประสบความสำเร็จหรอกแต่เราทำอะไรก็แล้วแต่มันประสบความสำเร็จได้อย่างมหัศจรรย์เลยนะคะซึ่งนี่คิดมาตลอดนะคะว่ามันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะว่าจริงๆแล้ว ไม่ได้ไม่ได้เรียนจบสูงนะคะจบปริญญาตรีก็เป็นเด็กต่างจังหวัดไม่ได้มีความสามารถอะไรเยอะแยะแต่ว่าทุกธุรกิจที่ได้ลงมือทำนะคะต้องบอกว่าประสบความสำเร็จหมดเลยนะคะ แต่เรื่องสำคัญที่ยังทำอยู่ปัจจุบันนี้เป็นสิบปีแล้วคือรักษาศีลห้านะคะปัจจุบันนี้ก็คือถือศีลห้าตลอดนะคะไม่ให้ขาดเลยก็คือเรามองว่ามันเป็นเรื่องเดียวที่รู้สึกได้ว่าทำแล้วมันเห็นผลจริง แล้วพอเรามั่นใจในตัวเองอะ เราสามารถที่จะแบบเวลาเราจะชักชวนคนทำความดีอะเราอินกับมันมากเลยเราสัมผัสได้ว่าทำเหอะมันดีจริงนะ ทำเหอะมันจะเห็นผลจริงๆนะแล้วทุกคนนะคะที่เราพยายามแนะนำเขาแล้วมีโอกาสเข้ามาที่นี่อะค่ะทุกคนจะได้สัมผัสเหมือนเราหมดเลยค่ะ อันนี้อยากจะบอกทุกคนนะคะบางคนอาจจะมองว่าการปฏิบัติธรรมคือเรื่องที่แบบ เออบางคนมองว่างมงายต้องเป็นทุกข์แล้วเข้ามาปฏิบัติธรรมจะบอกว่าเหมือนเนี่ยค่ะประสบการณ์ที่ทรายเจอมาแล้วก็คือก่อนหน้านี้ขอมาตลอดด้วยกิเลสพอมาถึงจุดนึงมันจะเข้าใจเลยว่า ไม่ต้องขออะไรหรอกถ้าเราปฏิบัติธรรมอะทุกอย่างมันจะเข้ามาหาเราเอง สิ่งดีๆก็จะมาหาเราเองจริงๆ ค่ะอยากให้ทุกคนคือฟังคลิปนี้แล้วเป็นกำลังใจนะคะกับคนที่รู้สึกว่ามาแล้วเหนื่อยมาแล้วท้อหรือไม่ไม่อยากเข้ามาในตรงนี้หรือมองว่าอาจจะแบบ มันมันสัมผัสไม่ได้อันนี้แชร์ประสบการณ์หนึ่งว่าสัมผัสได้สัมผัสจริงแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็คือถือว่า ได้ผลบุญนี้แหละค่ะหล่อเลี้ยงชีวิตและครอบครัว ประสบความสำเร็จมากๆค่ะ สาธุค่ะ